สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมาแกะพัสดุนะคะ จากเพื่อนๆค่ะมีทั้งหมดสามกล่องนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูของฟิล์มกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเด็กหญิงวชิรพรนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
กับพันชี่เกมเมอร์ Channel นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะ กล่องต่อไปนะคะก็จะเป็นชื่อเด็กหญิงประภาสิริวัลค่ะ จากจังหวัดนครปฐมค่ะ
นครพนมค่ะ
อ๋อ นครพนมค่ะ
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยได้แกะเลยนะ แล้ววันนี้ก็จะมาแกะกันค่ะ
ค่ะ เย้
เริ่มจากของใครก่อน
แล้วแต่เลยค่ะ
อ่ะของฟิล์มก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
จากเด็กหญิงวชิรพรนะคะ
ค่ะ
แกะแกะแกะน้องส่ง อี เอ็ม เอส มาเลยนะ
ตัดค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบงค์ใช่ไหมแบงค์สิบบาท
เนอะเขาเรียกว่าสแตมป์
อ๋อ สแตมป์เป็นแบบเหรียญสิบอะไรพวกนี้ ประเทศไทย
อุ้ยทำไมตรงนี้เป็นแบบนี้ล่ะ
<laughs> โอ
โอ้
้
อุ้ยน่ารักมาก
พี่ฟิล์มน้องฟิล
เดี๋ยวมาดูกันค่ะมีอะไรบ้าง
ค่ะ อันนี้ก็จะเขียนว่าน้องฟิล
อันนี้นะคะจะเห็นว่าพี่ฟิล์มค่ะ แล้วก็มีสกุชชี่ด้วย
เหมือนแบบวันวาเลนไทน์เลยเนอะ
โอ้ยพอดีเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันก่อน โน้ตอันใหญ่
ค่ะ อู้
โน้ตจากน้องนาเทีย
มาเชีย
ปอลอลายมืออาจจะไม่สวยนะคะ เปิดด้านในนะ
เปิดตริง
นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มน้องฟิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องส่งของเล็กๆน้อยๆ น้องฟิลพี่ฟิล์มคงชอบนะ น้องกดติดตามคลิปแล้วนะ
ค่ะ
ปอลอลายมือไม่สวยลง YouTube ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อว่าน้องนาเทียนะคะ
นาทีอ่ะ
น่ารักมาก
อู้อันนี้น้องฟิล
มาดูสกุชชี่กัน นี่พี่ฟิล์ม
นี่ฟิลขอกรรไกรหน่อยนะ แกะตรงไหนเอ่ย ตัดเลยนะ
แท้นี่นะคะคือขวดนม
แกะอย่างนี้ก่อน ขวดนม
มิสโลมาก
ปุ๊บ แล้วคุชชี่หน้าบันค่ะ บัน
นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะ
ขนมปัง
แต่อันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่นะคะเป็นหัวใจค่ะ เป็นพวงกุญแจหัวใจสีชมพู เขียนว่า love น่ารักมาก ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากส่งพัสดุมาให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิลนะคะ ที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย ถุงใส่
แทนคำขอบคุณน้อง
โอ้โห
นี่นะคะ
แบบสะพาย
ใช่สะพายไปมาตึ้ง
มันแบบเหมาะกับวันวาเลนไทน์มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจของฟิล์มค่ะ ก็จะเป็นรูป
ค่ะ โบ
โบสีเขียวกับสกุชี่รูปขวดนม
ของ ค่ะ สนุกไหม
พูดสิ
ของน้องฟิลนะคะ ก็เป็นพวงกุญแจรูปหัวใจค่ะ เขียนคำว่า love
love love นี่นะคะสกุชี่ที่ฟิล์มฟิลได้ค่ะ
ของน้องฟิลก็จะเป็น bun ใช่ไหมหน้าเหมือนแบบ
ของฟิวนะคะจะเป็นขวดนมสีชมพูค่ะ
นี่
ก็ต้องขอบคุณน้องนาเทียมากเลยนะคะที่ให้ทั้งกระเป๋าพวงกุญแจสองอันแล้วก็สกุชชี่อีกสองชิ้นนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บชิ้นนี้ก่อนนะ
กล่องต่อไปนะคะ ชื่อว่าเด็กหญิงประภาศิริวัลค่ะ
ค่ะแกะเลยน้องฟิว
ตัดเลยค่ะ ตัดเลยไหม
ตัดอะไรอันนี้คือเขาไม่ได้แปะสกอตเทปมาให้นะคะ
เอา ดึดึน
ดึนโอ้เป็น้โน้ตนะคะ
อู พี่ฟิล์ม
คือสกอตเทป
ระวังค่ะระวัง เก็บกล่องค่ะเก็บกล่อง
ให้ด้วยใจนะคะอันนี้จะเป็นกระดาษมาเขียนว่าให้ด้วยใจ
หัวใจ
อันนี้ของน้องฟิว
น้องฟิล
เดี๋ยวขออ่านโน้ตแผ่นนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกันสวัสดีค่ะพี่ฟิวน้องฟิวสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูแอมค่ะของให้ด้วยใจนะคะ แล้วก็ ถ้าของน้อยก็ขอให้พี่ฟิล์มน้องฟิวใช้ดีๆนะคะจากแอม
พ่อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดแล้วนะ
เปิดเลย น้องน่าจะให้เป็นภาชนะใช่ไหม
ภาชนะ อันนี้เป็นปิกาจู
ลายจุดสวยมากพี่ฟิล์มนะคะ
อันนี้ก็เขียนว่าน้องฟิล เป็นภาชนะ
โอ้ยเป็นภาชนะลายจุดของฟิล์มนะคะสีฟ้า
ของน้องฟิลเป็นโปเกมอน
ชอบสีฟ้ามาก
ปิกาจู
นี่นะคะได้คนละผืนค่ะก็ต้องขอบคุณน้องแอมมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้นะคะ
ค่ะ
สวยสวย เดี๋ยวดูกล่องสุดท้ายกันเลยค่ะ
ค่ะพี่ฟิล์มมีโน้ตเนี่ย นี่
มีอะไรอีกเหรอ
เฮ้ยเห็นว่าเขียนชื่อไม่ถูกขอโทษด้วยนะคะ
เขียนชื่อถูกนะ
ค่ะ
ถูกเป๊ะๆเลยนะคะ
เป๊ะค่ะ
ค่ะน่ารักมากนะคะตัวภาชนะเดี๋ยวมาแกะกล่องสุดท้ายกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จาก Punchy Gamer Channel ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกล่องสุดท้ายกันเลยค่ะ
ค่ะ
จาก Punchy Gamer ซี เอช นะคะหรือว่า Channel นี่เป็นตัวย่อ
ค่ะ เหมือนพี่เขาเล่นเกมหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะ
เกมเมอร์
น้องบอกว่ารีวิวด้วยนะ
ค่ะรีวิวแล้วนะ
I love you
To Happy Channel ด้วย
ใช่ค่ะส่งเป็นลงทะเบียนมา
ค่ะ I love you นี่ตรงนี้
โอ
ตุ๊ก้ตา
น้องให้หมีภูใช่ไหมสกุชชี่หนึ่งชิ้น
ค่ะ แล้วก็สกุชี่
ลูกอมอ๋อมีสกุชชี่อีก
ลูกอมมีลูกอมแบบรสลิ้นจี่ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่
นี่นะคะคือโน้ตค่ะ
ค่ะ
อ่านโน้ตก่อนนะคะ โอ
นม้
เยอะมาก สวัสดีค่ะหนูชื่อพันธ์สวัสดีค่ะน้องพันธ์
ค่ะ
หนูส่งของให้อ่านน้อยแต่ให้ด้วยใจนะรักพี่ฟิล์มน้องฟิวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทำคลิปวิดีโอไปนานๆนะคะคิคิด้วยขอ
อีอี
ขอฝากช่อง Punchy Gamer Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
ig Punchy Gamer underscore Channel นะคะ
ค่ะ
ปอลอลายมืออ่านไม่สวยนะคะคิคิ
กิกิ
ขอบคุณค่ะน้องพันธ์นะคะ
ค่ะของที่พี่พันให้นะคะก็จะเป็นกระต่ายหมีภู สีเหลือง
ใช่ค่ะ ก็จะมีสกุชชี่อีกสองชิ้นค่ะ
ค่ะ เป็นหัวใจใช่ไหมตรงนี้เขาก็เขียนไว้อยู่นะ
เป็นเหมือน tag ใช่ไหมน้องทำ
ค่ะ
tag เองเป็น
แล้วด้านหลัง
ใช่พัชชี่เกมเมอร์ Channel
ค่ะ
ทำน่ารักมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นลูกอมใช่ไหมมีไส้แล้วก็จะเปรี้ยวๆแล้ว
ป๊อปซ่าแปลว่าน้องซาแน่นอน
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกอมจุ๊บปะจุ๊บ
ใช่ค่ะ เป็นแบบจิ๋วนะคะ อีกคนละอันค่ะ
ค่ะ มีรสสตรอเบอรี่กับรสโค้ก
ใช่ น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณน้องพันธุ์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ทั้งหมดนี้นะคะ คือของที่ฟิลฟิลได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดสามกล่องเลยก็ได้ทั้งหมดตามนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นทั้งตุ๊กตากระเป๋าลูกอมสกุชชี่แล้วก็ผ้าเช็ดหน้านะคะ
เพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากส่งพัสดุมาให้พี่ฟิล์มกับฟิลแกะนะคะ ที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ฟิลฟิลรอรับอยู่นะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้